พัดลมไฟฟ้าก็อย่างที่บอกคือมันได้กำลังลมที่แรง ลมแรงเลยแหละ ลมแรงแล้วตัวพัดลมอ่ะมันไม่อยู่ติดกับหม้อน้ำเลยเพราะฉะนั้น ระบายความร้อนได้ทันท่วงทีแน่นอน สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รับชมช่อง auzaa racing นะครับวันนี้เราอยู่กับรถยนต์ Mazda bt50pro อีกเช่นเคยนะครับ อันนี้เป็นเครื่อง 2.2 เกียร์ MT นะฮะ วันนี้รถยนต์คันนี้เขามาด้วยอาการยอดฮิตอีกอาการหนึ่งของ รถยนต์รุ่นนี้เนาะ ซึ่งอาการนี้ก็จะเป็นทั้ง bt50pro แล้วก็ตัว Ford Ranger เลย ก็คืออาการเรื่องของพัดลมฟรีปั๊ม ฟรีปั๊มมันไม่ค่อยมีแรงไม่ค่อยมีลม มันไม่หนืดมันอ่อนแรงอ่อนล้าแล้ว เป็นเกือบทุกคันเลยพัดลมฟรีปั๊มของรถรุ่นนี้ อาการของมันก็คือมันจะไม่ค่อยมีลมมันจะหมุนเอื่อย มันไม่มีแรงอ่ะเนี่ยไม่มีแรงไม่มีลมเลยเนี่ยลมเบามากเลย ลมเบามากเลยเนี่ยขนาดเอามือมาอังอยู่ตรงเนี้ยยังไม่รู้สึกว่ามีลมพัดขึ้นมาเลย เนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดับเครื่องดู นะพอดับเครื่องแล้วพัดลมเนี่ยยังหมุนติ้วเลยคือมันไม่หนืดอ่ะ มันไม่หนืดมันไม่มีแรงไม่มีลมแล้วมันไม่สามารถสร้างกำลังแรงลมได้เลยเนี่ยดูดิหมุนติ้วเลยไม่หนืดแล้วเนี่ยมันไม่หนืดแล้วเนี่ยเอามือหมุนแค่นี้หมุนติ้วเลย คือพอมันไม่หนืดเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะสร้างแรงลมได้เยอะ เพราะว่ามันไม่หนืดไง มันกลายเป็นว่าหมุนแล้วมันฟรีอ่ะตัดเครื่อง เนี่ยดูดิ เครื่องยนต์ติดแล้วพัดลมยังแบบเหมือนไม่อยากจะหมุนเลยอ่ะ มันเอื่อยมากอ่ะเอื่อยจนไม่มีลมเนี่ยไม่รู้สึกว่ามีลมพัดเข้ามาเลยอ่ะ มันเอื่อยมากอ่ะดับเครื่อง เนี่ยด้วยดับเครื่องแล้วพัดลมยังหมุนติ้วเลย นะกว่าจะหยุดดูดิ คือมันไม่หนืดแล้วอ่ะ เนี่ยมันไม่หนืดแล้ว เดี๋ยวเนี้ยเราจะมาทำการ เปลี่ยนเจ้าตัวพัดลมฟรีปั๊มหน้าเครื่องตัวนี้กัน แต่ เราจะไม่ได้ใช้เป็นพัดลมฟรีปั๊มแบบเดิม ติดรถ เดี๋ยวมาคอยติดตามรับชมกันนะครับว่าเราจะเปลี่ยนเป็นพัดลมแบบไหนเนาะ เดี๋ยวมาคอยติดตามรับชมกันนะครับ อันดับแรกที่เราจะทำการ เปลี่ยนตัวพัดลมหม้อน้ำใหม่นะครับเราก็ จะต้องทำการถ่ายน้ำหม้อน้ำออกก่อนเนาะเพราะว่า เดี๋ยวขั้นตอนในการที่เราจะเปลี่ยนตัวพัดลมใหม่เนี่ยเราจะต้องทำการ ถอดไอตัวโข่งพัดลมด้านหน้ามันออกด้วยเนาะ โดยการที่ว่าจะต้องชักไอตัวท่อน้ำท่อนบนออกถึงจะ เอาไอตัวโข่งพัดลมออกมาได้แล้วเราถึงจะทำการถอดตัวพัดลมฟรีปั๊ม เดิมออกแล้วก็จะติดตั้งพัดลมตัวใหม่เข้าไปเนาะเราก็เลยจำเป็นต้อง มาทำการถ่ายน้ำหม้อน้ำออกก่อนเพราะไม่งั้นเดี๋ยวตอนที่เราชักท่อตัวบนอ่ะมันน้ำมันจะหกเลอะเทอะเนาะ แล้วเดี๋ยวก็มาดู ขั้นตอนในลำดับต่อไปนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ทำการถ่าย น้ำหม้อน้ำออกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะเดี๋ยวลำดับต่อไปเราก็จะมาทำการถอดโข่งพัดลม เราก็จะถอดตัว พัดลมฟรีปั๊มเดิมออกนะครับแล้วก็ พัดลมที่เราจะใส่ไปในวันนี้แทนพัดลมฟรีปั๊มเดิมเนี่ยคือเราจะไม่ได้ใส่ฟรีปั๊มเดิม ของติดรถละเราจะเปลี่ยนพัดลมใหม่ เป็นตัวพัดลมไฟฟ้านะครับแบบใบพัดคู่นะครับ เราจะเปลี่ยนใหม่เป็นพัดลมไฟฟ้าเนาะเพราะว่า มันจะให้ลมที่แรงกว่าเนาะแล้วก็ระบายความร้อนได้ดีกว่าตัวพัดลมฟรีปั๊มเดิมติดรถเนาะ ก็เนื่องจากว่าตัวพัดลมฟรีปั๊มเดิมติดรถอ่ะมันชอบมีปัญหาเรื่อง มันเสื่อมเร็วมันเสียเร็วเนาะมันจะหมดความหนืดอะเร็วมากเลยเรียกไม้แค่แสนขึ้นไปนี่ก็เริ่มจะไม่ค่อยหนืดเริ่มจะไม่ค่อยมีลมละ เราก็เลยเปลี่ยนมาเป็นพัดลม แบบไฟฟ้ากันเลยเนาะเป็นแบบใบพัดคู่มีมอเตอร์2ตัวแล้วเราก็ได้ทำการ เดินชุดสายไฟ มีรีเลย์ให้2ตัวเนาะมีตัวฟิวส์ให้2ตัวแยก มอเตอร์พัดลมออกจากกัน ก็คือรีเลย์กับฟิวส์1ตัวก็ต่อพัดลม1ตัว พัดลมไฟฟ้านี่เขามี2มอเตอร์เราก็ต้องมีรีเลย์กับตัวฟิวส์2ชุดเนาะเดินสายให้เรียบร้อยเข้ากระดูกงูให้เรียบร้อยเลยเนาะปลอดภัยแน่นอนเนาะ ไม่ต้องกลัวเรื่องช็อตเรื่องอะไรเพราะเราได้ทำการต่อฟิวส์แยกให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมารับชมขั้นตอนในการติดตั้งตัวพัดลม ไฟฟ้าแบบใบพัดคู่นี้ให้กับตัว รถยนต์ มาสด้า bt50pro กันนะครับ เดี๋ยวลำดับต่อไปเราจะต้องทำการถอดตัวเจ้าโข่งพัดลมเนี่ยออกมา เนาะโดยการที่ต้องชักท่อน้ำนี้แล้วเราถึงจะเอาตัวโข่งพัดลมเนี่ยออกมาได้แล้วเราก็จะทำการถอดตัว พัดลมฟรีปั๊มเดิมออกเนาะแล้วก็จะทำการติดตั้งตัวพัดลมไฟฟ้าแบบใบพัดคู่กันนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะทำการยกไอตัวโข่งพัดลมขึ้นมานะครับ นี่เป็นโข่งพัดลม เพื่อที่จะได้ทำการถอดไอตัวพัดลมฟรีปั๊มได้เนาะ อันนี้เป็นโข่งพัดลม มันต้องเอาตัวโข่งพัดลมนี้ออกมาก่อนถึงจะทำการถอดฟรีปั๊มได้เนาะ โข่งพัดลมหลุดมาแล้ว แล้วนี่ก็คือตัว พัดลมฟรีปั๊มเราที่ตัวที่มีปัญหาตัวที่มันเสื่อมแล้วอ่ะ ตัวที่มันไม่มีแรงลมละ เดี๋ยวเราจะมาทำการถอดเจ้าตัว พัดลมฟรีปั๊มเดิมออกเนาะแล้วเดี๋ยวเราจะได้ทำการติดตั้งตัวพัดลมไฟฟ้าแบบใบพัดคู่กัน เดี๋ยวลำดับต่อไปเราก็จะมาทำการถอดตัวพัดลมฟรีปั๊มเดิมออกนะครับ ก็ใช้ประแจ แล้วก็ใช้ค้อนตีออกเลยฮะ เรากำลังทำการถอดพัดลมฟรีปั๊มเดิมออกนะครับ ตอนนี้เราตีคลายล็อกไอตัวพัดลมฟรีปั๊มหลุดแล้วเนาะเราก็หมุนออกมาได้เลยตัวพัดลมฟรีปั๊ม หมุนออกมาได้เลยจ้ะ หลุดแล้ว หลุดไปแล้วฮะพัดลมฟรีปั๊มเดิมเรา หน้าตาจะเป็นอย่างนี้เลยตัวพัดลมฟรีปั๊มเดิมเรา พอถอดออกมาแล้วหน้าเครื่องห้องเครื่องเราก็จะโล่งๆแบบนี้เลย มันจะโล่งๆแบบนี้เลยเดี๋ยวตัวพัดลมไฟฟ้าแบบใบพัดคู่เราเนี่ยเราจะมาติดตั้ง แปะเข้าไปที่ตัวหม้อน้ำเลย มันจะมายึดติดกับตัวหม้อน้ำเลยตัวใบพัดลมจะอยู่ติดกับหม้อน้ำเลยซึ่งมันจะต่างจากตัว พัดลมฟรีปั๊มเดิมซึ่งตำแหน่งของพัดลมฟรีปั๊มเดิมมันจะอยู่ตรงนี้มันจะห่างจากตัวหม้อน้ำเนี่ยเป็นคืบเลยเขาเลยต้องมีไอตัวโข่งพัดลมเพื่อดักลมให้มันดูด แต่พัดลมไฟฟ้าแบบใบพัดคู่เราเนี่ยตัวพัดลมมันจะมาติดที่หม้อน้ำเลยจะมาแปะอยู่กับหม้อน้ำเลยเพราะฉะนั้น พอตัวใบพัดลมมันมาอยู่ใกล้หม้อน้ำมันก็ย่อมระบายความร้อน จากหม้อน้ำได้ดีกว่าคือลมมันแรงกว่าดูดได้ดีกว่าไง เดี๋ยวเรามาชมขั้นตอนในการติดตั้งตัวพัดลมหม้อน้ำแบบใบพัดคู่กัน เดี๋ยวลำดับต่อไปนะครับเราจะทำการติดตั้งตัว พัดลมไฟฟ้าแบบใบพัดคู่กันนะครับ มันก็สามารถจะนำมาใส่ได้เลยเพราะว่าพัดลมตัวนี้เราทำมาให้ตรงรุ่นฟอร์ดมาสด้าเลย สามารถใส่ได้ตรงรุ่นมันเลยโดยที่ไม่ต้อง ดัดแปลงอะไรทั้งสิ้นเนาะ สามารถสวมใส่เข้าไปได้เลย เพราะเราทำมาให้มันตรงรุ่นเลยฮะก็ใส่ลงไปได้เลยครับ กรอบลงไปได้เลย กรอบลงไปตรงตำแหน่งได้เลย เนี่ยลงตำแหน่งได้เลย แล้วเดี๋ยวเราจะทำการ ยึดที่ด้านขอบด้านข้าง คือปีกของตัวพัดลมเนี่ยมันจะมาเสมอกับขอบพลาสติกด้านข้างของตัวหม้อน้ำแล้วเราจะยึดด้วยการใช้ ตัว สกรูเกลียวปล่อยนี้เนาะยึด ตำแหน่งในการยึดจะมีทั้งหมด6ตัวแข็งแรงแน่นอนฮะไม่หลุดแน่นอน เดี๋ยวมาชมขั้นตอนในการ ยึดตัว พัดลม อันดับแรกเราก็จะต้องใช้ ดอกสว่านยิงนำก่อน มันจะได้ยิงตัว สกรูเกลียวปล่อยง่ายๆเนาะ ยิงนำไปก่อน ก็เจาะยิงนำเข้าไปเลย แล้วก็ใช้ตัว สกรูเกลียวปล่อยเนี่ย ยิงตามเข้าไป ยกขึ้นให้สนิท ยกขึ้น ตอนนี้เรายึด2ตัวละที่เหลือ อีก4ตัวมันจะอยู่ขอบด้านล่างเราก็จะมาทำการยึดให้มันครบ6ตัว ตอนนี้เราก็ได้ทำการ ติดตั้งตัว พัดลมไฟฟ้าแบบใบพัดคู่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยการยึด ที่ด้านข้างของขอบพลาสติกของหม้อน้ำเนาะเราใช้ตัวสกรูเกลียวปล่อยยิงเข้าไปได้เลย ตำแหน่งในการยึดจะมีทั้งหมด6ตัวก็ แข็งแรงฮะเนี่ยแน่นเลยไม่หลุดครับไม่ได้หลุดง่ายๆนะฮะยิงสกรูเกลียวปล่อยไป6ตัวนะครับ เดี๋ยวลำดับต่อไปเราจะมาทำการ เดินชุดสายไฟ เดินชุดสายไฟเข้าไปในระบบเนาะเพื่อที่จะสั่งให้ตัวพัดลมทำงานโดยชุดสายไฟก็จะมีทั้งหมด3ชุด ชุดแรกก็เป็นฟิวส์ เป็นฟิวส์เนี้ยจะต่อเข้าที่ ขั้วบวกของแบตเตอรี่ ส่วนอีกชุดหนึ่งจะมี2เส้นก็คือเป็นสายกาว ก็จะเป็นกาวของพัดลมชุดหนึ่งกับกาวของตัวรีเลย์ชุดหนึ่ง สองชุดเนี้ยก็จะต่อเข้าที่ขั้วลบของแบตเตอรี่ ส่วนตัวเนี้ย จะเป็นชุดสายไฟที่เราจะต่อไปที่สวิตช์กุญแจ เพื่อที่ว่าเรา on กุญแจปุ๊บ พัดลมจะทำงานในทันที โดยการผ่านตัวสายไฟชุดนี้มาสั่งให้รีเลย์เปิดเพื่อให้ ไฟวิ่งเข้าไปในพัดลมและพัดลมจะได้ทำงานแต่ เราจะทำการต่อสวิตช์แยกให้ด้วย ต่อสวิตช์แยกให้สำหรับไว้เปิดแล้วก็ปิดพัดลมได้เนาะ โดยที่ว่าไม่จำเป็นว่าจะต้องให้มัน on กุญแจแล้ว พัดลมจะทำงานตลอดเวลาเลยเราต่อสวิตช์ให้ด้วยสามารถเปิดปิดพัดลมตัวนี้ได้เลย เดี๋ยว มาชมขั้นตอนในการเดินชุดสายไฟกันนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ทำการ เดินชุดสายไฟของ ตัว พัดลมไฟฟ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ สาย ฟิวส์ซึ่งเป็นขั้วบวกเนี่ย เราจะมาต่อเข้าที่ขั้วบวกของแบตเตอรี่ส่วนสาย กาว2ชุดที่เป็นสายกาวของพัดลมกับสายกาวของตัวรีเลย์ก็จะมาเข้าที่ขั้วลบของแบตเตอรี่ส่วนอีกสายหนึ่งเนี่ย มันจะเป็นสายไฟที่เราต่อเข้าไปที่ตัว สวิตช์กุญแจเนาะ สายไฟเส้นเนี้ย จะต่อไปที่สวิตช์กุญแจพอเรา on กุญแจปุ๊บเนี่ยพัดลมมันก็จะทำงานเลย อ้าว on กุญแจ เนี่ย พอเรา on กุญแจปุ๊บพัดลมทำงานเลยเห็นปะพัดลมหมุนเลยอ้าวสตาร์ทเครื่อง พัดลมทำงานเลย สตาร์ทเครื่องพัดลมก็จะแรงขึ้นมาอีกพัดลมก็จะแรงขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งความแรงมันจะดังเสียงคือ เวลาเราสตาร์ทเครื่องยนต์ปุ๊บไดชาร์จทำงานไดชาร์จปั่นไฟมาเต็มที่ปุ๊บลมพัดลมก็จะแรงขึ้นมาอีก ส่วน เราจะต่อตัวสวิตช์แยกให้ อันนี้เป็นหน้าตาของตัวสวิตช์แยกเราเนาะเนี่ยสวิตช์เนี้ยจะต่อพ่วงมาเข้ากับไอตัว สวิตช์ไฟกุญแจ สวิตช์กุญแจเนี่ยที่คอกุญแจเนี่ยเราจะต่อสวิตช์ตัวเนี้ยคร่อมมาถือไว้ <coughs> มันเอาไว้สำหรับเปิดปิด ไว้สำหรับเปิดปิดพัดลมได้พัดลมไม่ต้องทำงานตลอดเวลา เอาปิดสวิตช์พอเราปิดสวิตช์ปุ๊บพัดลมก็จะดับเห็นปะ พัดลมก็จะดับเลยเนี่ยพัดลมไม่ได้หมุนนะเอาเปิดสวิตช์พอเราเปิดสวิตช์ปุ๊บพัดลมก็จะทำงาน เห็นปะ พัดลมก็จะทำงาน เอาปิดสวิตช์พอเราปิดสวิตช์ปุ๊บ พัดลมก็จะหยุดเนี่ยพัดลมหยุดทั้งสองตัวแล้วนะ หยุดทั้งสองตัวแล้วเอาเปิด พอเปิดปุ๊บ ตัว พัดลมก็จะทำงานเหมือนเดิม เราทำไว้เผื่อเอาไว้สำหรับ maintenance ด้านอื่นๆ โดยที่ว่า มีเหตุให้ต้อง on สวิตช์กุญแจ พัดลมมันจะได้ไม่ทำงานเช่นในกรณีที่เราเปลี่ยนกรองโซล่า เพราะว่าตอนเปลี่ยนกรองโซล่าเราจะต้อง on สวิตช์เปิดปิดเปิดปิดหลายครั้งหน่อยเพื่อที่จะสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วจะทำให้ รถไม่ดับ เราก็เลยทำสวิตช์ต่อแยกมาให้เพื่อสำหรับในกรณีนี้พัดลมมันจะได้ไม่ต้องทำงานในขณะที่เรา on สวิตช์เปิดปิดเปิดปิดเนาะ แล้วก็พัดลมไฟฟ้าก็อย่างที่บอกคือมันได้กำลังลมที่แรง ลมแรงเลยแหละลมแรงแล้วตัวพัดลมอ่ะมันมาอยู่ติดกับหม้อน้ำเลยเพราะฉะนั้น ระบายความร้อนได้ทันท่วงทีแน่นอน รับรองเครื่องไม่ฮีทแน่นอนเพราะตัวพัดลมมันมาอยู่ติดกับตัวหม้อน้ำเลย แล้วก็ให้กำลังลมที่แรงคือลมแรงถึงขนาดว่าเนี่ยลมเนี่ยมันออกมาด้านข้างซุ้มล้อนี่ได้เลยเนี่ยคือมายืนข้างตัวรถเนี่ยจะรู้สึกว่ามีลมมาปะทะตัวเลยแหละ มันแรงถึงขนาดนั้นเลย เนาะ ก็แล้วตัวมอเตอร์พัดลมนี้ มันเป็นมอเตอร์สำหรับพัดลมไฟฟ้ารถยนต์อยู่แล้วเป็นมอเตอร์แบบเดียวกับในรถเก๋ง เพราะรถเก๋งเราจะเป็นพัดลมไฟฟ้าซะส่วนใหญ่ใช่ไหมซึ่งไอ้มอเตอร์พัดลมตัวเนี้ย มันก็เป็นมอเตอร์พัดลม ไฟฟ้าที่อยู่ในตัวรถเก๋งเหมือนกันคือ มอเตอร์ตัวนี้กันน้ำได้คุณสามารถล้างห้องเครื่องอะไรได้ปกติเลยโดนน้ำไม่เป็นไรเนาะกันน้ำได้ ก็ ระบายความร้อน ได้ดีแน่นอนอายุการใช้งานยาวนานครับ ดีกว่าตัวพัดลมฟรีปั๊มเดิมติดรถเนาะ ลมแรงเลย ลมแรงมากเลยเนี่ย ลมแรงมากเลย ได้ยินเสียงลมอู้เลยนะ ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับขั้นตอนในการ ติดตั้งพัดลมไฟฟ้าแบบใบพัดคู่แทนตัวพัดลมฟรีปั๊มเดิมที่เสื่อมสภาพเนาะแล้วก็มีปัญหาเสียกันบ่อยๆ คุณผู้ชมท่านใดที่ใช้รถรุ่นนี้ น่าจะรู้ดีเกี่ยวกับปัญหาเรื่อง พัดลมฟรีปั๊มมันเสื่อมเนาะพัดลมฟรีปั๊มเดิมติดรถมันชอบเสื่อม เราก็แก้ปัญหาด้วยการ เปลี่ยนมันเป็นพัดลมไฟฟ้าแบบใบพัดคู่ซะ จะช่วยในเรื่องการระบายความร้อนที่ดีขึ้นเนาะ ก็ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับและเดี๋ยวโอกาสหน้าเรามีคลิปอะไรใหม่ๆมานำเสนอเนี่ยก็ รบกวนฝากคุณผู้ชมคอยติดตามรับชมกันด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ